สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนล ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี ค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และผู้ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กระดิ่งติดตามให้เป็นสีดำค่ะ สั่นๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะ มาให้ดูของสวยงามอีกแล้วจ้า นี่นะคะ สวยมากนะคะ สีส้มค่ะ ส้มแดงเลย ส้มแดง สีส้มแดงเลย นี่ อันนี้กำลังจะออกอีก กำลังจะบานอีกค่ะ นี่คือว่านสี่ทิศนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบมีชั้นนะคะ นี่ต้องคอยมองกล้องด้วย ไม่ค่อยเห็นน่ะ กล้องจะแย่มากเลย คือเรามองไม่เห็นหน้ากล้องนะคะ นี่เห็นไหมคะ น่าจะเห็นแล้วเนาะ สวยมาก แต่พยายามจะไม่ให้สะท้อนเงาค่ะ แต่หักคอเขาจึงจะ เห็นว่านสี่ทิศค่ะ สีแดงค่ะ แดงส้มนะคะ สวยงามมาก เขาสวยงามมากเลยค่ะ <laughs> อวดอีกแล้ว อวดอีกแล้ว มีอะไรอวดอีกแล้ว เดี๋ยวจะออกออกไปธุระที่อำเภออีกค่ะ วันนี้ ออกก็จะออกไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องฝืนไปสวยงามตามท้องเรื่อง เป็นว่าน เป็นต้นนี่สองต้นนะคะ เป็นที่เขาผสมพันธุ์มาใหม่อะเนาะ ก็เป็นชั้นๆ ก็มีสองต้น ต้นนี้ก็ใกล้จะออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม อวดแล้วอวดอีก อวดแล้วอวดอีก เดี๋ยวบาน บานสี่ช่อ อวดจนกว่าจะบานสี่ดอกอะค่ะ ห้าดอกนะ งวดนี้มีห้าดอกอะ สี่กับห้านี่แน่นอนที่สุดเลยร้อนมาก ออกเดินทางกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกัน เราจะไปที่เกษตรอำเภอค่ะ พอมากลับมาเป็นเกษตรกรต่างจังหวัดเนาะ เกษตรกรต่างจังหวัดก็จะต้องไปอำเภอบ่อยๆ ไปอบตบ่อยๆ ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ โอ้ย ตอนคาดน้ำท่วมจะได้นะ เนี่ยเพิ่งได้เนี่ยค่ะ เพิ่งได้ ได้สักเดือนที่แล้วหรือไงคะ อ่า เพิ่งได้ เดือนมีนาใช่ไหม มีนากุมภา น้ำท่วมตั้งแต่ตุลา โอ้ย โอ้ย ต้องคอยขีดรถ เสียงดังมาก แม่ย่านางถูกข่วนขีด รถมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยต้องระวังสุขภาพเอง เอ่อ เมื่อเช้าก็ได้ฟัง YouTube บ้างแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ มีเรื่องราวมากมายให้วิจารณ์วิจารณ์กันเนาะ วิจารณ์ข่าว ก็เรื่องหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับ มันจะเกี่ยวการเมืองแล้วค่ะ จริงๆข่าวนี้มันเกี่ยวกับการเมืองนะ ไอ้ข่าว ไอ้เงินทองอะไรเนี่ยค่ะ จริงๆอ่ะ เนื่องจากคนคนหนึ่ง ก็ไปพูด เอ่อ พยายามไป เอ่อ จัดการกับการเมืองพรรคหนึ่ง พยายามลื้อนู่นลื้อนี่ลื้อนั่นต่อต้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไปแฉคนนู้นแฉคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว วันหนึ่งก็มีคนมาแฉตัวเอง แฉโดย โดยทนาย ก็มันก็เหมือนกับ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ประมาณนั้น ก็เตะตัดขากันบ้าง กันไปกันมา คือ อย่าว่าเลยค่ะ ว่าคนนั้นเลวคนนี้เลวอ่ะ จริงๆมันคนพอกันแหละ มันอยู่ในว่าแวดวงใครสูงกว่ากันและมีโอกาสมากกว่ากัน เรื่องโอกาสนะคะ เรื่อง เงินทองมันไม่เข้าใครออกใครค่ะ อย่ามาพูดเลย เพื่อนนู่นเพื่อนนี่เพื่อนนั่นน่ะ เพื่อตัวเองกันทั้งนั้นแหละค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ดิฉันก็ทำเพื่อตัวเอง ทุกคนก็ทำเพื่อตัวเองและครอบครัวทั้งนั้นแหละค่ะ จริงๆไหม มันจะ แต่อย่างพวกเรานี่เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นเอกชนธรรมดามันก็ อ้าว จะว่าไปถ้าอยู่ตรงหน่วยที่เกี่ยวกับการเงินก็มีสิทธิ์ซิกแซกอีกอะจริงไหม เพราะฉะนั้นอาชีพที่เขาจะต้อง เอ่อ ต้องหาเงินเลย มีอาชีพมาเพื่อแบบ ต้องทำอะ ทำผิดให้ถูก ทำถูกให้ผิดเนี่ย อาชีพนี้น่ากลัวมาก แล้วก็บาปนะคะ บาปเยอะด้วย ถ้าทำผิดให้ถูก แต่ก็เพื่อเงินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เขาก็ถือว่าเป็นลูกค้าเขา คนมาหยิบยื่นเงินทองให้ มันก็โอเคอะ สำหรับเขาเนาะ เขาก็ถือว่าเป็นลูกค้า ไม่เรื่อง ไม่เรื่องว่าลูกค้านะ จะเป็นโจทก์หรือจำเลย จะเป็นคนถูกหรือคนผิด เขาก็ต้องทำให้ลูกค้าเขาชนะให้ได้ อาชีพนี้น่ากลัว น่า น่า บาปกรรมที่สุดอะ คิดว่านะ ถ้าคนที่ทำดีก็โอเคค่ะ ก็ได้บุญกันไปเนาะ แต่ถ้าคนที่ ที่เอาแต่เห็นแต่ผลประโยชน์เนี่ย ก็จะเป็น โทษหน่อย ก็ ก็ ก็กรรมเยอะ แต่มันเรื่องของเขาค่ะ เนาะ เรื่องของใครของมัน กรรมใครกรรมมัน ที่จะทำกัน เราก็มีกรรมเยอะแยะแล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขาหรอกเนาะ อืม ฟังฟังไปค่ะ ผีเห็นผีเปล่าไม่รู้อ่ะงานเนี้ย ทำธุระเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมานั่ง กินอะไรสักหน่อยหนึ่ง กิน ซื้อซาลาเปาไปให้พ่อกับแม่แล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวก็พอกินเสร็จก็ ก็คงจะเข้าบ้านแล้วค่ะ ทำธุระอีกนิดนึงที่ตลาด ที่ตัวตลาด แล้วก็ จะเข้าไปฟัง YouTube แล้วค่ะ ป๋าหนุ่ยเดย์ชาแนลก็น่าจะมาแล้วนะคะ ป๋าหนุ่ยเทวดาเดย์ชาแนล พนมจิต สิบ จี Unlimited เรื่อง ป้อมคนมองข่าว ลอสตอรี่ อัจฉราบ้านสวน เวสพรออนทัวร์ เลมอน แมงกินูน แล้วก็ จันสี จันสี แล้วก็ฟ้าแอนแม็ก ลุงมงคล ลุงมงคลชาแนลที่ฟังอยู่ ฟังแกละ แกกำลังพูดอยู่นี่แหละนะ เราก็ต้องออกมาธุระมาทำ ก็เลยช่วงทำธุระนี่ก็ทำคลิป อยู่แถวแถวบ้านตัวเองอะค่ะ อำเภออินบุรี ไม่ได้ไปไหนไกล ออกไปไหนก็เลยต้องแต่งหน้าหน่อยเนาะ ก็มันก็จะดูสดชื่นนิดนึง อยู่บ้านก็คือบางทีก็แต่งนะคะ แต่งทำคลิป ถ้าไม่ทำคลิปก็จะอยู่แบบ โทรมๆน่ะ ไม่วันนี้ก็คืออาการก็ ก็ดีขึ้นหน่อยนะคะ ก็ไม่อยากจะออกจริงๆ ก็ฝืนออกมากเลย ต้องมาที่เกษตรอำเภอ ก็มาอัพสมุด อัพความเป็นเกษตรกร เขาก็ไม่อยากจะเชื่อมั้งคะหุ่นอย่างนี้ฉันจะเป็นเกษตรกร แต่ดิฉันก็สืบต่อค่ะ สืบต่อแม่ แม่เป็นชาวสวน แต่ก็ทำอะไรกันก็ ก็มันมีอยู่แล้วนะคะ ของเขาไม่ต้องทำอะไรก็ลด ลดน้ำอะไรบ้างเนี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่งานหนัก ก็ทำกันต่อได้ เป็นสวนที่ญาติเขาจะมาตอนกิ่งขาย เอามะม่วงมาลงไว้เป็นร้อยต้นนะคะ แล้วก็มาตอนกิ่งขาย บางครั้งได้ผลผลิตเราก็จะมาทำเป็นมะม่วงกวน มะม่วงแผ่นอะไรเงี้ยค่ะ ทานบ้าง มีคนแบ่งซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่อง YouTube อีกก็มี ทนายค่ะ ทนายเดชา ทนายสมเกียรติ แล้วก็ ยมทูตชาแนล มุนีชาแนล แสวงเครื่อง ฟังหมดเลยค่ะ เดชาแนล ลุงมงคล ปั๊มคนมองข่าว เดชาแนล ก็เดี๋ยวก็คงขายของแล้ว แล้วก็ที่หลักๆเลยก็คืออ่ามีโหระพาวาไรตี้สอง แล้วก็กดไลค์ให้หมดเลยนะคะ หนุ่มสาวบ้านกกอก แล้วก็ บุญน้อยร้อยเอ็ด หยาดเพชร <laughs> คู่คู่นี้เขาเขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกันอยู่ค่ะ ก็ตามสบายเขา ความสุขของใครของมันเนาะ แต่ดิฉันกดไลค์หมดอะ ใครทำยังไงก็ช่าง กดไลค์หมดแล้วค่ะ ไลค์ทั้งคนดีคนไม่ดี ใครคิดว่าใครไม่ดี ใครคิดว่าใครดี ดิฉันไม่ทราบ ฉันรู้ว่าคุณก็คือยูทูบเบอร์ที่ต้องทำคอนเทนต์ ทำมาหากินกันเนาะ อืม ก็สนุกสนานกันไปหรือไงก็ไม่รู้ว่าชอบหรือไง <laughs> แล้วแต่บุคคลนะคะ แล้วแต่บุคคลจะทำ จะชอบอะไร ก็ ก็ ก็มันก็ต่างคนต่างคิดเนาะ เราก็ดูไป ดูให้กำลังใจ กดไลค์ทุก ทุกช่องค่ะที่เด้งขึ้นมาเนี่ย ดิฉันกดไลค์หมดเลย โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านทั้งเก่าและใหม่นะคะ และผู้ที่แวะเข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอคุณพระคุ้มครองทุกท่านนะคะ ให้รอดปลอดภัย ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ไปละ บ๊ายบายจ้า